แม่ง ปลามันกินนมโคตรดูเดือดเลย แม่ง แบบว่ากัดหัวนมดึงกัดหัวนมดึงอะ แม่งกูเหลือสงสารอีสวย ทานอนให้นมลูกกันแบบสุดยอดขนาดเลยว่ะ โอ้โห โคตรโหดเลยว่ะจุ๊บจับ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  ดูไอ้เต้าดูไอ้ต้นไอ้ตัวนี้ก็นอน โอ้นอนกับแม่แล้วแบบว่ารู้ทุกคนคือแบบว่ากินนมแบบโหดมากอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ให้ดูให้ดูวิ skill การกินนมแบบกดหัวแม่มันลงจุ๊บจับอุ้ยอุ้ยล้มล้มล้มแล้วพูน่ะพูน่ะเอาใส่เอาใส่เอาเนาะ ซอมบี้เนาะ พูดแล้วตนแม่มันเด้ ดูสิทุกคน พูน่ะ อย่างโหดเลย และนี่คือท่าให้นมแม่นะครับ ลูก ให้นมลูก ท่าให้นมแม่กระถือตัวท่าให้นมของแม่ไง ดูนี่น่ารักน้องน่ารักไงน่ารักหลงรักวันละหลายร้อยรอบมากเลยทุกคน ไอ้ตัวน่ารัก ไอ้แบบพอกินอิ่มแล้วก็แบบนอน นอนแม่ก็นอนให้นมแบบนี้ เฮ้ยบ่ไหวเลยเก่งดูดแห้งแล้วเกิน ไปหาขวดนมใหม่มาด้วยแบบหัวนมจะเป็นแนวใหม่แล้ว เจ็บแห้งซ้ำระบบดูมันดึงทุกคนดูมันดึงแบบ กินมัน โอ้ยดึงประชักเจอโอ้ยเป็นจังหวะโอ้ยโอ้ยหมดแล้วเสียงจุ๊บจับจุ๊บจับด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่งกูกินมันแย่งมันแย่งกูกินได้โอ้ย โอ้ยนี่แหละดึงเป็นจังหวะโอ้ยโอ้ย เอาละเอาละ อย่าทะเลาะกันนะลูกไม่เอาไม่เอาเป็นพี่น้องอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันแบ่งแบ่งกันนอนแบ่งแบ่งกันนอนโอ้โอ้ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป hardcore มาก hardcore มาก hardcore มากลูกลูกลูกไอตัวน้ำตาลตัวน้ำตาลตัวน้ำตาลลูกอันนั้นไม่ใช่หัวนมลูก ไม่อย่าดูตรงนั้นมันไม่ใช่หัวนมตรงนั้นตรงหว่างขามันไม่ใช่หัวนมอะเต้าวัวก็ไม่ยอมแพ้เลยนะดูท่ากินนม skill การกินนมของน้อง คือแบบว่า ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสวยมันเจ็บหัวนมนะทุกคน โอ้น้ำตาลมาแล้วน้ำตาลมาแล้วน้ำตาลมาแล้วทุกคนน้ำตาลขึ้นมาแล้วครับตอนนี้น้ำตาลพยายามหาหัวนมนะฮะและเขาก็ได้หัวนมของตัวเองนะครับผมอ๋อไม่ใช่เขาแย่งเพื่อนอยู่นะครับ มันมีตั้งหลายหัวนมอ่ะทำไมไม่แบ่งกันกินล่ะลูกหนูก็ไปเอาอันใหม่สิเนี่ยมันมีหัวนมอันนี้อยู่นะหนูเดินข้ามมาทำไม ดูหลับอย่างนี้เหรอ เนี่ยมันมีหัวนมนั้นอยู่นี่ไม่ใช่นะตรงนั้นน่ะโอ้ยอ่ะข้ามมาข้ามมานี่อัดได้แล้วครับแล้วเขาก็ข้ามมาได้หนึ่งหัวนมนะฮะแล้วเขาก็ได้เป็นเจ้าของหัวนมที่สูงที่สุดนะครับผมอ๋อไม่ใช่อันนี้สูงที่สุด <laughs> อันนี้สูงสุดอันนี้สูงสุดโอ้และเขาทั้งสามตัวก็พยายามแย่งกันดูดนมจุ๊บปั๊บจุ๊บปั๊บดูหน้าน้องดูหน้าน้องอันเนี้ยเดี๋ยวกดภาพมุมต่ำให้ดูทุกคน นี่ สุดๆไปเลยลูกเอาให้สุดเอาให้สุดลูกเอาให้สุดลูกหัวนมแม่ลูกโตมาก็ไม่ได้ดูดนะลูก แล้วถ้าดูดหัวนม ดูดไปรับไปเนาะ
จัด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 
บักตัดต่อใส่เพลงนี่คุณไอเดอร์แบบว่าตอนน้องกำลังดูดนะ
จัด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  จัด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 
เอาละเอาละ
จัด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 
อุ้ยน่ารักก็น่ารักก็ แค่นี้ก็ดูเพลินเลยนะทุกคนเนาะ เรานี่ก็ไม่ทำอะไรอะเนาะ ดูหมาดูดนมแม่เนาะ <laughs> เอาไปแล้วทุกคนถ้าชอบคลิปความน่ารักแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้น้องๆนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดทุกความน่ารักแบบนี้นะจ๊ะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอ้ยน้องไม่เห็นหัวนมแล้วอย่าลืมกดติดตามนะ